I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했 었
ติ๋งขออนุญาตมาร์คใส่
시간이 길었 었나 봐.
แขนเลยนะคะ
난 네 옷을 또 보고 있어.
เราก็ทาให้ทั่วใบหน้าค่ะ มาร์คทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ
I miss you baby. 난 좀 더 빨리 너
สูตรนี้ยังจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราดูอ่อนเยาว์ขึ้นด้วยนะคะ
우리 헤어졌던
และยังช่วยคุมความมันบนใบหน้าของเราได้ดีมากมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรการมาร์กหน้าที่ดีต่อผิวหน้าของเรานะคะ จากแป้งข้าวโพด นมสด แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ อุดมไปด้วยวิตามินกลุ่ม บี นะคะ อย่างเช่นวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม และก็ยังมีวิตามิน เอ แล้วก็ ซี ที่ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสนุ่มนวลขึ้นค่ะ และยังช่วยลดความมันบนใบหน้าลดสิว แล้วก็ป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนะคะ และยังทำให้ผิวหน้าของเราดูอ่อนเยาว์ขึ้นด้วยค่ะ แป้งข้าวโพดเขามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แล้วก็นมสดนะคะ นมสดช่วยทำให้ผิวนุ่มเหมือนเด็ก และยังช่วยปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ลดการเกิดริ้วรอย และยังช่วยทำให้รูขุมขนของเรากระชับด้วยค่ะ น้ำผึ้งนะคะ ทำให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื้น ผิวของเราไม่แห้งค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เราก็จะใช้แป้งข้าวโพดนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ กะประมาณเลยนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำผึ้งนะคะ หนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ นมสดนะคะ หนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็คนครีมมาร์กหน้านะคะ ให้เป็นเนื้อครีม คนให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็นำไปมาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ เราก็จะได้ครีมมาร์คที่นุ่มนะคะ เนื้อครีมของเขาก็จะมีความนุ่มเลยค่ะ สูตรนี้นะคะทำเป็นประจำสม่ำเสมอสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสขึ้น ผิวหน้าขาวใสไร้สิวนะคะ และยังช่วยลดความมันบนใบหน้าของเรา และยังช่วยลดริ้วรอยก่อนวัยทำให้ผิวหน้าของเราดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ ดูเด็กขึ้นด้วยค่ะ นี่นะคะ ไปลองทำมาร์กหน้าสูตรนี้กันดูนะคะ อาจเป็นสูตรที่เราชอบและว่าใช่ที่เหมาะกับผิวหน้าของเราก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ